เอาค่ะพี่น้อง ยายหลินลงมาเขาก็ต้อนรับยายหลินแบบเต็มๆคือกันค่ะ นี่คือตัวสร้างปัญหาค่ะ ทุกวันทุกวันก็คือมาตา เนี่ยค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดอีหยังบ่ เนี่ย เพิ่นเปลี่ยนหม่องค่ะ มาไง่มากัดหม่องนี้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ จะหยังต่อหยังมันคือมาคักแท้หลานยายหลิน เนี่ย ซอกนี่ค่ะ มันเข้าไปงัดไปแงะไปกัด ขาโต๊ะยายหลิน ขาดไปแล้วหนึ่งขาค่ะ เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง นั่น เนี่ย ขาดไปแล้วหนึ่ง เบิ่งฝีมือมัน โอ้ยเนาะ มันเปลี่ยนฝั่ง มันมาฝั่งพี้บัดนี้ จะหยังต่อหยังล่ะเนาะ เนาะ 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 โอ้ยเนาะ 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 คือมาปวดหัวแท้ เบิ่งบานเบิ่งหน้ามัน สนใจที่ใดล่ะ หน้าเพิ่นค่ะ โฉมหน้า จอมวายร้ายของบ้านค่ะ โอ้ย ยายหลินก็สิละวางแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แต่คือมาตำหัวใจคักแท้พี่น้องเอ้ย คือมาตำหัวใจคักแท้แต่ละมื้อนี่ กัดสะบั้นหันแหละ หมอนจักเท่าใดใบ เบิ่งมันดึง เบิ่งมันถึงลงมา ไอ้ที่ประเด็นสำคัญก็คือขาโต๊ะยายหลินน่ะ หักไปหนึ่ง ล่ะพี่น้องเอ้ย ยายหลินจะคือสิกางโต๊ะได้ละบาดนี้ มันเหลือสามขา ขาที่สี่มันเฮ็ดหักออกไปแล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ส่วนผู้อ้ายก็นอนอยู่เทิงโซฟา กัดของเล่น นั่น ถ้ามีของให้คาบในปากนี่บ่มีปัญหาผู้อ้าย เล่นอย่างเดียว นะ เล่นอย่างเดียวมีความสุข โอ้ย แต่ผู้น้องนี่ติ พี่น้องเอ้ย สิให้ยายหลินเฮ็ดจั่งใดกับหลานสาว หลานชายน่ะเป็นคนฮู้ผู้ดีอยู่ แต่ว่าหลานสาวนี่มันแสบค่ะ มันแสบอีหลี แต่ละมื้อมันสร้างแต่วีรกรรมให้ยายหลิน โอ้ย ยายหลินก็ว่าสิปล่อยวางแล้วเด้ สิบ่โกรธบ่เคือง สิเอาความสุขใส่คืนเจ้าของ มื้อนี้มันสิเฮ็ดใจได้อยู่บ่พี่น้อง มันต้องข่มใจเติบหนึ่งอยู่เด้ค่ะ มันต้องข่มใจ อดทนหนอ อดทนหนอ อดทนหนอกับฝีมือของหลาน อดทนหนอ กะสิยุบหนอพองหนอล่ะเนาะ หายใจเข้าลึกๆ ล่ะว่างานนี่ เบิ่งพุ้นน่ะ นอนทำเป็นบ่รู้บ่ซี้ ทำเป็นบ่ฮู้อีหยัง โอ้ย นอ นอ นอนอ ทางอ้ายก็เล่น กัด ขอให้มีของให้เล่น อ้ายนี่บ่สนหยังดอกค่ะ แต่ผู้น้องนี่สุดยอด สุดยอด สุดทุกสิ่งทุกอย่าง รวมอยู่ผู้เดียว อดเด้อใจ อดเด้อ ยายหลินอดเด้อ อดเด้อใจ หายใจลึกๆ เด้อยายหลิน หายใจลึกๆ เด้อ มีหลานขี้ดื้อ เฮ้ย หายใจลึกๆ เด้อ คักเนาะพี่น้องเนาะ ดีมันบ่กัดหมอนยายหลินอีก มันเล่นแต่ขาโต๊ะ กัดสิ่งกับกัดของแถวนี่ โอ้ย